นะครับในส่วนของวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยนะครับจะมีการนะครับโอนเงินเข้าให้เนี่ยนะฮะ เจ็ดแสน คนด้วยกันนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับ วันนี้มาอัปเดตข้อมูลกันนิดนึงครับแล้วก็มาสร้างความมั่นใจให้กับพวกเราอีกสักนิดนึงครับในส่วนของมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทนะครับต้องสามเดือนนะครับของนโยบายรัฐบาลของเรานะครับที่ก็จะเริ่มนะครับเห็นภาพมากขึ้นนะครับในส่วนของ หลายๆท่านที่ได้ลงทะเบียนไว้นะครับแล้วก็น่าจะเข้าใจมากขึ้นในมุมของนะครับกระบวนการต่างๆนะครับในส่วนของนะฮะสถานะที่น่าสนใจนะครับแล้วต้องบอกว่าเป็นสถานะที่หลายท่านนะครับต้องรอคอยและก็อยากให้เกิดขึ้นกับเราเร็วไวเลยทีเดียวนะครับต้องบอกว่าเข้าใจจริงๆครับในส่วนของหลายท่านที่นะครับปรากฏสถานะนะครับไม่ว่าจะเป็นดังที่ผมจะแบ่งปันต่อไปนี้หรือสถานะอื่นก็แล้วแต่นะครับ ในส่วนของสถานะที่เรียกว่าอยู่ระหว่างการปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่านวงเล็บไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้สถานะนี้อย่างที่บอกไปครับรอรอบการโอนเงินนะครับและแน่นอนครับก็ทางรัฐบาลนะครับก็โอนเงินนะครับทุกวันนะครับเว้นวันหยุดราชการคือเสาร์อาทิตย์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้พวกเรามาดูกันนิดนึงว่าสถานะณปัจจุบันนี้นะฮะการโอนเงินไปเท่าไหร่แล้วแล้วนะครับในส่วนของนะครับวันอาทิตย์ข้างหน้านะครับจะมีโอนมีการโอนเงินอย่างไรนะครับเพื่อจะให้พวกเราได้ รอรุ้นการตรวจสอบสถานะนะครับเพื่อจะให้นะครับได้รับเงินเข้าสักทีนะครับเป็นกำลังใจให้จริงๆเลยทีเดียวนะครับ เอามาดูกันนิดนึงครับในส่วนของวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับที่ผ่านมานะครับนี้นะครับก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่เราเรียกว่านะฮะกลุ่มนำส่งข้อมูลนะครับหลายท่านก็นำส่งข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อผ่านกระบวนการเรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบข้อมูลข้อมูลเราถูกต้องนะครับทางรัฐบาลนะครับหรือกลุ่มนะครับที่ดูแลก็โอนเงินเข้าให้นะครับในกลุ่มนี้นะฮะอยู่ที่ ห้าแสน คนเรียบร้อยแล้วนะครับและก็มีอีกกลุ่มหนึ่งที่บอกไปนะครับในการเปิดทบทวนสิทธิ์นะฮะตั้งแต่เขาเรียกว่าวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแล้วก็ทำการยื่นรวมไปถึงเกี่ยวกับการผ่านเงื่อนไขผ่านเกณฑ์นะครับที่นะครับตั้งไว้นะครับแล้วก็มีการนะครับโอนเงินให้อีกนะครับจำนวน สองแสน คนนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับทั้งกลุ่มที่เราเรียกว่านำส่งข้อมูลแล้วข้อมูลนะครับทำการ ผ่านเงื่อนไขเรียบร้อยแล้วรวมไปถึงกลุ่มที่ยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับแล้วผ่านเงื่อนไขเรียบร้อยแล้วทั้งสองกลุ่มนี้นะฮะนะครับรวมกันแล้วนะครับอยู่ที่ เจ็ดแสน คนแล้วฮะนี่คือในส่วนของล่าสุดที่ผ่านมานี้นะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับเมษายนนี้คือวันจันทร์นี้นะครับในส่วนของสถานะที่ใครเปลี่ยนนะครับมาอยู่ในส่วนของอยู่ระหว่างการปรับปรุงสถานะนะครับลงทะเบียนของท่านวงเล็บไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ นะครับในส่วนของวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยนะครับจะมีการนะครับโอนเงินเข้าให้เนี่ยนะฮะ เจ็ดแสน คนด้วยกันนะครับอันนี้คือเป็นวันจันทร์นะครับก็รอลุ้นแล้วกันนะครับใครที่นะครับมีสถานะอย่างที่ผมแบ่งปันไปนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับก็คือวันอังคารที่ ยี่สิบแปด นะครับก็จะมีการโอนเงินเข้านะครับในกลุ่มสถานะอยู่ระหว่างการปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่านวงเล็บไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้นะครับก็จะโอนเงินเข้าให้อีก แปดแสน คนนะพวกเราครับนี่คือวันจันทร์อังคารนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะรวมทั้งสองวันนะครับก็คือ ยี่สิบเจ็ด และ ยี่สิบแปด เมษายนคือวันจันทร์และวันอังคารเนี่ยนะครับกลุ่มที่อยู่ในสถานะอยู่ระหว่างการปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่านวงเล็บไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้นะครับก็จะรวมแล้วสองวันนะครับโอนเงินเข้าให้ หนึ่งจุดห้า ล้านคนครับ เพราะฉะนั้นนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับที่ต้องบอกว่านะครับลงทะเบียนนะครับรับเงินเยียวยาในช่วงของโควิด สิบเก้า นี้นะครับเข้าใจและอยากเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับยังไงก็เชื่อมั่นว่าถ้ายื่นข้อมูลถูกต้องตามกติกานะครับแล้วก็ได้รับการตรวจสอบและสิทธิ์ต่างๆเชื่อว่านะครับพวกเราได้รับสิทธิ์แน่นอนนะครับเป็นกำลังใจให้จริงๆครับช่อง Freedom Channel นะครับผม Kasemsan ต้องร่ำลาไปแล้วขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมนะครับสวัสดีครับ